ขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย กราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูปเจริญสุขเจริญธรรมมาอย่างคุณญาติคุณโยมผู้ใฝ่ในธรรม วันนี้ จิตดวงนี้เป็นผู้แค่มาอาศัยร่างกายนี้ โดยความไม่รู้คืออวิชชาจิตแฝงมาด้วยความไม่รู้ คืออวิชชา นะก็เลยจะมาพูดเรื่องผู้อาศัยเป็นเช่นไรในร่างกายที่เรามาอาศัยอยู่นี้ นะจิต เป็นเช่นไรจิตมีหน้าที่อย่างไงทำยังไงถึงเรียกว่าจิต เขามาอาศัยเพื่ออะไรเรียนรู้อะไรในร่างกายนี้นะ ทีนี้จะมาขยายความออกให้ได้เข้าใจกัน เพื่อสดับสติปัญญาให้เกิดความรู้รอบ โดยธรรมชาติของจิตนี้ นะมาอาศัยร่างกายนี้เป็นลักษณะอาการแบบไหน นักปฏิบัติหลายๆคน ก็ตามหา ตามหาตัวรู้ตามหารู้ หรือไม่ก็นักปฏิบัติทุกหลายทั้งหลาย ก็ตามหาพระนิพพานพระนิพพาน เป็นเช่นไรได้ยินแต่ครูบาอาจารย์พูดว่า พระนิพพานคือความว่างนะคือความว่างความสงบความเย็น แต่เราก็พยายามปฏิบัติเพื่อจะหาความว่างความสงบความเย็น บางองค์นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เรียกว่าพระนิพพานคือความไม่สุขไม่ทุกข์เรียกว่าพระนิพพาน ก็หลายองค์ที่พูดไม่เหมือนกันบางคนก็พระนิพพานอยู่กับที่ไม่ไปไม่มา มันไม่เหมือนกันสักองค์สักรูปเราก็จะยึดถือยึดติดองค์ไหนได้มั่งเนี่ยเออ เราก็เลยมาเรียนรู้เรื่องร่างกายของเราก่อนร่างกายนี้ที่ จิตมาอาศัยรู้รู้อะไรรู้ความรู้สึกหรืออารมณ์ อารมณ์ใจที่มันเกิดขึ้น เวลาจิตมันคิดมันปรุงขึ้นมา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เมื่อตามันไปสัมผัสรู้ เห็นสิ่งที่ปรากฏ ในความคิดในจิตตสังขาร ที่เขาคิดเขาปรุงไปแล้ว ก็เอามายึดมั่นถือมันว่าสิ่งนั้นเป็นเรานะ สิ่งนั้นเกิดจากตาเกิดจากความคิด ในการสัมผัสรู้ทุกอย่างนะ มันมีเหตุของมันจึงเกิดความทุกข์นะ คุณมายึดถือคุณมายึดมั่นและมาอาศัยสิ่งที่ไม่ใช่เรา เลยเกิดอุปทานในการยึดมั่นถือมั่นในความคิดทุกอย่างเป็นเราในอารมณ์ทุกอย่างเป็นเราหมดนะ ดังนั้นก็ควรมาศึกษาพิจารณาให้มันลงสู่คำว่า อนิจจังทุกขังอนัตตานะในความไม่เที่ยงของความคิดในความไม่เที่ยงของ อาจิตตสังขารนะต้นเหตุรากเหง้า ของสิ่งที่ให้เราเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเราอยู่ตลอดเวลานะ อย่างนั้นนะ เราไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องใกล้ๆตาเส้นผมบางภูเขานิดเดียวนะ อืมเพียงแต่ว่าเรายอมรับทุกอย่างนั่นเป็นเรานะ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยยอมรับทุกอย่างว่าผู้มาอาศัยทุกอย่างเป็นเรายอมรับไปหมดเลย ก็เลย เป็นเหตุให้มันต้องทุกข์นะ ทำไมถึงว่ายอมรับมันทุกอย่าง เพราะเราคิดว่าอารมณ์ทุกอย่างที่มันบอกว่าสุข เราไม่สามารถ ที่จะทำอะไรมันได้เลยสุข สุดท้ายมันก็หายไปความทุกข์ ในความทุกข์นั้นสุดท้ายมันก็หายไปนะ นี่แหละ พอมันเกิดความคิดอะไรขึ้นมาบางทีมันก็มีความสุขพอมันเกิดความคิดอะไรมันขึ้นมา บางทีมันก็มีความทุกข์นะ นี่แหละเราก็เลยคิดว่าเอ้ยความสุขความทุกข์นี่ยังมีอยู่ยังเป็นเราอยู่อย่างนี้นะ นี่แหละเพราะอารมณ์นี้ถ้ามันเกิดในใจอยู่นะการไปเกิดไปตายมันมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แห่งการเกิดการตายนอกจากมันจะลดลงนะลดลง ให้มันเบาบางลงความทุกข์ที่มากๆก็ลดลงเหลือน้อยลง ความสุขเวลามันสุขมากๆมันก็ลดน้อยถอยลงหรือความทุกข์ทุกอย่างก็ลดน้อยถอยลงเป็นอนัตตา นะขณะที่เราคิดไปเราปรุงไปอย่างนี้ นะมันต้องศึกษาให้เข้าใจทุกอย่างในกลไกธรรมชาติของความคิดของจิตสังขาร หลวงพ่ออาจจะพูดไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา เพราะพูดในหลักการของจิตที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองนะไม่เอา อ่าของใครมาใส่เพราะหลวงพ่อเกิดขึ้นที่ตัวเองในหลักการปฏิบัติแล้วทำให้ใจหลวงพ่อ มันเกิดสภาวะของความไม่ยึดมั่นถือมั่นมันปล่อยวางในสิ่งที่ปฏิบัติไปแล้วมันได้ผลนะได้ผลในสิ่งที่ไม่ให้มันมาเชื่อในสิ่งนี้ ในสิ่งที่เป็นร่างกายในสิ่งที่เป็นจิตเป็นใจนี้ มันก็เลยถอดถอยออกนะ นี่แหละ เวลามันคิดมันปรุงมันพูดอะไรขึ้นมาหลวงพ่อก็จะไม่เชื่อว่าสิ่งนี้ที่มันคิดมันปรุงนี้มันแค่ธรรมชาติไม่มีใครบังคับบัญชามันได้ เราไม่เชื่อว่าธรรมชาติที่มันให้เรามา ไม่ว่าความสุขความทุกข์ มันเป็นเรานี่หลวงพ่อไม่เชื่อมันเพราะมันเป็นอวิชชาคือความไม่รู้พอหลวงพ่อรู้แล้วทุกอย่างก็เลยไม่เป็นของหลวงพ่อแม้แต่นิดเดียว นะนี่แหละปฏิบัติอย่างนี้แหละ ต้องบอกมันบ่อยๆสอนมันบ่อยๆว่าอารมณ์คือธรรมชาติธรรมชาติคืออารมณ์ เมื่ออารมณ์อารมณ์เกิดทุกอย่างมันก็จะดับสูญไปเองตามเหตุตามปัจจัย เพียงแต่ว่าเราไม่สนใจในอารมณ์นั้นนะก็แค่นั้นเอง เนี่ยปฏิบัติง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องเอาอะไรมามากมายนะ อย่าใช้สัญญาเยอะนะถ้าสัญญาเยอะใจมันจะวุ่นวายใจมันจะได้แค่ความจำ จำได้หมายเอาไม่เอานะ คำว่าการใช้สัญญาโปรดสังเกตเวลาคนใช้สัญญาใช้ความจำทุกอย่างเขาจะไม่วางเขาจะเป็นตัวเขาอยู่ล่ำไป แต่ถ้าเขาคิดทันขึ้นมา เขาจะมีความสุขแค่นิดเดียวสุดท้ายเขาก็ เหมือนเดิมใจทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเห็นไหมนะ ทีนี้ถ้าไม่เอาสิ่งนี้มาเป็นสัญญาใช้ปัญญานี่ปัญญาเป็นยังไง ปัญญาคือคิดไปแล้วมันหายไป ข้อพิจารณาธรรมแต่ละหัวข้อทุกไม่ไม่เป็นเรา ทีนี้มันก็จะวางลงไม่มีอะไรเรียกว่าทุกอย่างเป็นอนัตตาหมดอย่างนี้ถ้ามันถอดถอนออกถ้ามันวางออกถ้ามันเบา ทุกอย่างถ้ามันเบามันวางแล้วมันก็จะไม่มีอะไรนะธรรมะเนี่ยถ้าพูดไปแล้วมันไม่มีอะไรจริงๆนะ เพราะว่าธรรมชาติของธรรมเนี่ยเขาจะเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่มีสิ่งไหนที่จะมาบังคับบัญชาเขาได้นะ ถึงว่าหลวงพ่อขนาดทุกวันนี้การปฏิบัติธรรมอะไรก็ตามแต่ เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นแม้แต่นิดเดียว คำว่าทุกข์ ทุกข์เป็นเช่นไรทุกข์นี่เราทำไมถึงมีทุกข์ เพราะว่าทุกข์นี้คือธรรมชาติเหตุมาจากอะไรจากตาได้เห็นรูป เห็นรูปแล้วพอใจไม่พอใจหรือหูได้ฟังเสียงคนมาด่ามาว่ามากล่าวเรา เกิดความทุกข์ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นว่ากูถูกด่ากูถูกว่านี่เป็นเช่นนี้แหละธรรมะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้เลย นะ พอลิ้นสัมผัสรสนะไม่ว่าดีไม่ว่าดีไม่ดีเกิดความทุกข์เกิดความไม่พอใจในรสอะไรก็ได้รส อาหาร ทุกอย่างเป็นอย่างนี้เรื่อยไปไม่เปลี่ยนแปลงเห็นไหม เราก็เลยมาพิจารณาให้มันขาดไปเลยว่าทุกอย่าง ในสิ่งที่เราได้กระทบในสิ่งที่เราได้ยินในสิ่งที่เราลิ้มรสในกายที่ได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งนี้ มันเป็นเราไหมเออในความรู้สึกนี้ พูดย้ำแล้วย้ำอีกให้จิตมันเข้าใจนะเข้าใจว่าเรามาอาศัยสิ่งนี้ ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราแม้แต่นิดเดียวแต่เราก็ลงความเห็นว่าเกี่ยวตลอดโดยความคิดโดยความ การปรุงการแต่ง จิตมันมาของมันโดยธรรมชาติอยู่แล้วมาแบบ ที่มัน ไม่มีอะไรยึดติดมาตอนมาเกิด พอมาเกิดมาเห็นโน่นเห็นนี่จึงเกิดความอยากได้อยากดีอยากมี อยากต้องการ พอมันสัมผัสรู้เรื่องรู้ราวจากเด็กเป็นผู้ใหญ่มันก็จะเอาโน้นเอานี้มาเป็นของต้องของมาเป็น บทบัญญัติมาเป็นบรรทัดฐานในสิ่งที่มันต้องการ แต่มันไม่เป็นเช่นนั้นเลยสิ เพราะทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นแต่ดันมันไม่เป็น เพราะทุกอย่างที่เราคิดว่ามันใช่ของเราทุกอย่างแต่มันก็ไม่ใช่ ให้พิจารณาลงไปสู่วงไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกอย่างเป็นอนิจจังหมด ทุกอย่างนำความทุกข์มาให้หมด ทุกข์เพราะอยากได้ทุกข์เพราะอยากดีทุกข์เพราะอยากมีสุดท้ายมันก็ไม่ได้ได้ดีได้มีอะไรนะ นี่แหละมันเป็นเหตุให้เราต้องทุกข์อยู่ล่ำไปเรามาเรียนรู้เรื่องร่างกายนะ เรื่องอารมณ์ของใจให้จิตมันถอดถอนออกอารมณ์ทีนี้จิตมันมายึดอารมณ์นี้ จิตมายึดอารมณ์ของใจนี่พอมันมายึดนะ ทีนี้ก็เป็น เราหมดจิตอยากให้อารมณ์ทางใจมัน หายไปได้ไงความคิดอยากให้อารมณ์ไม่มีมันมีตามธรรมชาติ แต่เมื่อเรียนรู้ไปแล้วมันจะหมดโดยธรรมชาติ นะมันจะหายไปโดยธรรมชาติแต่มันก็รู้สึกว่าความโกรธเป็นสิ่งที่เหมือนคนคิด ถ้าความโกรธหมดที่หัวใจมันจะมีแค่รู้สึกว่ามันกำลังโกรธแค่รู้สึกว่ามันกำลังโกรธ แค่นั้นเองเมื่อเข้าใจว่าร่างกายที่เรามายึดมาถืออารมณ์ทุกอย่าง มันไม่มีเราแม้แต่นิดเดียวมันจะคิดแค่รู้สึกว่ามันโกรธมันก็จะหายไปเลย อะไรมากระทบมันก็จะคิดว่ามันรู้สึกในความรู้สึกนั้นว่ากำลังโกรธในความรู้สึกว่ากำลังไม่พอใจเวลาคนมาพูด เวลาคนมาด่ามันจะไม่นำความทุกข์ไปให้หัวใจดวงนี้จิตมันก็จะว่างตลอด เมื่ออารมณ์ในใจมันหมดหรือมันแค่รู้สึกมันก็จะว่างมันก็จะหายไป เรียกว่ามันเห็นภายใน เห็นจิตมโนเห็นจิตตสังขารการปรุงแต่งจิตตมโนก็ดับไปมโนคือความรู้สึกในใจเรียกว่าจิตมโนมันก็หายไป ส่วนจิตทางใจเพราะว่าจิตทางใจอารมณ์ทุกอย่างมันก็ค่อย drop ลง drop ลงหายไปมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไรอีกเห็นไหม ก็แค่นี้ล่ะ ต่อไปมันก็จะอาศัยรับรู้ความรู้สึกตามธรรมชาติเมื่อเราเข้าใจ ในร่างกายในจิตในใจดวงนี้ในกลไกการทำงานของมันนี้กลไกของมันคือความไม่รู้อยู่ทุกเรื่องทุกราว เมื่อเราใช้ปัญญาในการบอกการกล่าวการสอนเขาแล้ว ว่าอย่ามายึดมาถือในร่างกายในจิตในใจนี้ในอารมณ์ทุกอย่างนี้ เขาก็จะไม่มายุ่งมาเกี่ยวอะไรธรรมชาติร่างกายก็จะทำงานไปตามธรรมชาตินั้น นะทำงานตามธรรมชาตินั้นไม่มา อาศัยไม่มายุ่งมาเกี่ยวกับสิ่งที่มันคิดจากสิ่งที่มันปรุงไปแล้วอะไรมันก็ มีแต่ความคิดอย่างเดียวนะมันก็แค่นี้จะเอาอะไรมากมายในธรรมะ แต่ที่นี้เรามากเรื่องมากราว หาเรื่องหาราวกับมัน เพื่อที่จะจะปฏิบัติให้มันอยู่ในฐานของความสงบ ไปบังคับเขาพอบังคับไม่ได้ก็เกิดความทุกข์เนี่ยเห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่ จิตมันกำลังเป็นอยู่จิตเขาเป็นธรรมชาติของเขาเป็นอิสระของเขา แต่เราชี้ทางให้เขาไปถูกต้องก็พอ ไม่ต้องไปอะไรกับเขานะเขาจะเป็นของเขาเองเขาจะฉลาดของเขาเอง คนที่เข้าใจในธรรมหลายคนเข้าใจในธรรม แต่ไม่สามารถวางธรรมให้เป็นธรรมชาติได้นะ ก็หมายความว่า เข้าใจทุกอย่างรู้เรื่องทุกอย่างในธรรมะในคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ไม่สามารถเข้าใจว่าธรรมะคือธรรมชาติความลึกซึ้งของจิตของใจยังมีอยู่ไหม เหมือนคนพูดว่า ความโกรธเป็นธรรมชาตินะเห็นตามธรรมชาติมันก็แล้วแล้วไป แต่ของผู้รู้เห็นความโกรธนั้นมันดับลงหายไปในหัวใจ นะจริงๆเวลาคนมากระทบ เวลาคนมาว่าว่าคนมีธรรมกับคนรู้ธรรมมันผิดกัน คนมีธรรมเวลาเขา เห็นคนมาว่ามากล่าวรู้เนี่ยเขาจะสงบ ส่วนคนรู้ธรรมนั่นนะรู้ทุกเรื่องทุกราวนะจำทุกเรื่องทุกราว ที่ในบทบัญญัติเขียนมาเขารู้เรื่องหมด เพราะเขาร่ำเรียนมาแล้วรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ใจเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขารู้ได้เขายังเป็นปุถุชนผู้รู้ธรรม นะ เออเป็นปุถุชนผู้รู้ธรรม พอรู้ธรรมเข้าไปแล้วทีนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ รู้อย่างเดียวก็เอาทิฏฐิเอามาหน้านี้มาเป็นบรรทัดฐานในความถูกความผิดนี่ถูกมันหลอกเรานะ นี่แหละคนเราเป็นเช่นนี้ ต่อไปนี้นะ ถ้าเรารู้ธรรมใจเราก็ต้องเป็นผู้รู้ตามด้วยเป็นผู้เห็นตามด้วย รู้กับเห็นมันคนละอย่างนี่ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจนะ ถึงสังเกตชาวพุทธต้องสังเกตเวลาจิตเรามันกำลังดิ้น เพื่อที่จะรู้เพื่อที่จะละแต่วางแต่ทำไมมันแต่ทำไมมันไม่ละไม่วางสักที <laughs> เพราะอะไร เพราะว่ามันรู้อย่างเดียวรู้อย่างเดียวไม่รู้จักปล่อยรู้หมดทุกเรื่องแล้วเอารู้นี่ ไปจี้ถูกจี้ผิดไปเอาถูกเอาผิดกับสิ่งที่ตัวเองรู้ ถ้าคนอื่นไม่ถ้าคนอื่นพูดมาไม่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองรู้ ในสิ่งที่ตัวเองร่ำเรียนมาในสิ่งที่ตัวเองยึดถือมา อย่างนี้ไม่ถูกต้องนี่เป็นคำตั้งขึ้นมาลอยๆไม่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมา ในคำสอนนี่ แต่ว่าสามารถบรรลุธรรมได้ไหม ยุคใดที่ไม่มีพระพุทธเจ้าจะไม่มีคำจากพระโอษฐ์นะจะบอกให้ ให้คิดไปข้างหน้าด้วยไม่ใช่คิดเฉพาะชาตินี้ นะยุคใดที่ไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้า จะไม่มีบทบัญญัติมีแต่พระปัจเจกพุทธเจ้านั่นให้คิดไปข้างหน้าด้วย ไม่ใช่คิดเฉพาะชาตินี้เพราะชาติต่อไป หรือจากการว่างแห่งพระพุทธเจ้าจะมีพระปัจเจกขั้นกลางระหว่างที่ พระพุทธเจ้าจะมาจุติอีกนะมีการขั้นกลางอยู่ นะถึงมีพุทธองค์มาดังนั้นนะอะไรก็ตามแต่นะ เราไม่ต้องยึดถือมากมายก่ายกองในคำสอนแต่ว่าเอากุศลภายดีมีกี่อย่างเอามาแค่นั้นไม่ต้องเอามาหมดมันไม่ไม่บาปหรอก เนอะเอามาคำเดียวก็ได้บุญเอามาแค่ คำเดียวว่าวางหรือปล่อยวางหรือว่าง โมคราชเธอจงมองโลกใบนี้ให้เป็นของว่างเอามาแค่นี้พอไม่บาปหรอกไม่ต้องเอามาหมดหรอก แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ไม่ต้องเอามาหมดพระพุทธเจ้าบอกให้มองโลก เป็นของว่างนี่ก็จบแล้วเห็นไหมพุทธองค์ยังไม่บอกหมดเลย บอกพาหิยะบอกแค่ไหน ก็บอกนิดเดียวนะทุกอย่างมันว่างหมดในโลกใบนี้ ไม่มีสิ่งไหนไม่ว่างพาหิยะก็บรรลุธรรมทำไมท่านมันถึงไม่นั่งกล่าวนั่งพูดนานๆ <laughs> นี่แหละความเข้าใจผิดของคนเราเอาตัวนี้มาห้ำหั่นเอาตัวนี้มามาบอกมากล่าวมาให้ตัวเองไหลไปตามความรู้สึกอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคุณญาติโยมหลวงพ่อเลยมายกตัวอย่างให้ดูนะเราจะได้มีปัญญาฉลาดเราจะได้มีปัญญาแบบว่าเออไม่หลงแล้วทีนี้เออศึกษานิดเดียวก็เข้าใจได้แล้วทีนี้ก็ปล่อยวางไปเลยอย่างนี้นะเออจึงขอให้คุณญาติคุณโยม จงอย่าได้ อ่าสงสัยอะไรในธรรมะนะเราใช้ปัญญาดูเอาไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งสิ้นอะไรจะเกิดขึ้นกับเราก็ตามแต่นะเราไม่ต้องสงสัยมันแล้ว เพราะมันมีตัวอย่างหลวงพ่อปฏิบัติธรรมนะหลวงพ่อนี่มีตัวอย่างนะมีตัวอย่างในการปฏิบัติธรรมนะเพราะว่าอะไรมีตัวอย่างตั้งแต่อดีตมีตัวอย่างจนถึงอนาคตนะแล้วก็มองไกลไปข้างหน้าแล้วก็มองย้อนหลังนะหลวงพ่อไม่มองเฉพาะตรงๆนะหลวงพ่อเทียบเทียมธรรมในอดีตเพื่อนสอนกันอย่างไงนะหลวงพ่อจับประเด็นนี้นะในอนาคตข้างหน้าเป็นยังไงหลวงพ่อก็มองไปตามนั้นนะให้เข้าใจตามนี้นะคนเราไม่ใช่ดักดานเชื่ออย่างเดียวนะพุทธองค์บอกว่าผู้มีปัญญาจึงจะเอาตัวรอดนะถ้าผู้ขาดปัญญาไม่มีทางเอาตัวรอดจะมุ่งเน้นอย่างเดียวคือถูกถูกถูกแล้วคิดว่าตัวเองจะได้ไปสวรรค์ไปได้ยังไงขณะจิตใจมันยังมีความคุกรุ่นอยู่ในสิ่งที่ถูกที่ผิดมันไปไม่ได้หรอกถึงมันจะยึดถือยึดครองทำไมไม่ปล่อยวางการไปเกิดไปตายร่างกายนี้เผาทิ้งลองคิดดูเอาอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวคนคนนั้นนะ <laughs> จึงเขาบอกว่าฉลาดได้ชาตินี้ชาติเดียวชาติต่อไปอาจจะโง่เพราะอะไรมันถูกเผาทิ้งหมดละถ้ามันเปลี่ยนสมองได้นะเออสมองของทุกคนที่เป็นพระอรหันต์นะเราเอามาหมดแล้วมาไว้ในสมองเราเราก็เป็นเหมือนกันเมื่อมันถ่ายสมองได้มันถ่ายไม่ได้นะสิเมื่อมันถ่ายไม่ได้มันก็หมดไปจากไฟที่มันเผาฉลาดใครฉลาดมันโง่ใครโง่มันทีนี้ชาวพุทธทั้งหลายไม่ต้องไปยึดไปถืออะไรแล้วมุ่งปฏิบัติออกจากสิ่งที่ตัวเองกำลังหลงเชื่อว่าร่างกายที่เรามาใส่นี่เป็นเราเถอะจงนำพามันออกไปอย่าให้มันมีอะไรเลยทุกอย่างเป็นอนัตตาหมดแม้แต่ธรรมก็เป็นอนัตตาแม้แต่ร่างกายก็เป็นอนัตตาแม้แต่ความคิดก็เป็นอนัตตาทุกคนเป็นอนัตตาหมดโลกใบนี้เต็มไปด้วยอนิจจังเป็นไปด้วยทุกขังอนัตตาเพราะความคิดเป็นต้นเหง้าแห่งการที่เรามาอาศัยแล้วดันไปยึดสิ่งที่ไม่ใช่เรานี่มันเลยทำให้เราทุกข์เห็นไหมล่ะธรรมะมันมีแค่นี้จึงให้คุณญาติคุณโยมจงประสบแต่ความสำเร็จสิ่งที่หลวงพ่อพูดนี่ยกตัวอย่างขอให้ทุกคนจงประสบผลสำเร็จในธรรมชาตินี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ